ดูเกม NBA ภาคไทยฟรีที่ NBA League Pass เกมต่อไปค่ะ เป็น Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือนของ San Antonio Spurs วันอังคารที่ 15 พฤศจิกายนนี้เวลา 10 โมงเช้าค่ะ เพื่อนๆ สามารถดูฟรีเลยนะคะ เพียงใส่โค้ด Free Game Tilt 3 ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ วันนี้ตูนจะมาแนะนำการใช้ NBA League Pass แบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ สามารถทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยค่ะ 1. เข้าสู่เว็บไซต์ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ nba.com/games ค่ะ 2. เลือกคู่บาสเกตบอลที่เพื่อนๆต้องการรับชมค่ะ ตารางบาสเกตบอลในแอปเนี่ยจะไวกว่าเวลาเมืองไทย 1 วัน ถ้าหากเป็นวันที่ 14 ก็หมายความว่าเป็นวันที่ 15 เมืองไทยตอนเช้านะคะ แล้วก็กดคำว่า preview ของคู่นั้น 3. กดที่ช่องสีเหลืองค่ะ Sign in or join to watch พร้อมกับเลือก buy this game หากไม่พบนะคะ ให้เพื่อนเนี่ย log out จาก NBA ID ของเพื่อนๆก่อนค่ะ เพื่อให้โชว์ปุ่ม Sign in or join to watch ขึ้นมา 4. ลงทะเบียนเข้าใช้ NBA ID ถ้ายังไม่มีค่ะก็สมัครเลยง่ายๆ แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ 5. เพื่อนๆ สามารถกรอกโค้ดได้เลยค่ะ โค้ดเนี่ยจะเปลี่ยนไปในทุกๆวันนะคะ ของทุกๆเกมเลยค่ะ ตูนจะมาบอกโค้ดอีกทีนึงค่ะ ว่าแต่ละเกมเนี่ยใช้โค้ดอะไร ในช่อง have a promo code ค่ะ กรอกไปเลยนะคะ แล้วก็เช็คราคาอีกทีค่ะ ว่าขึ้นที่ 0.00 ดอลลาร์ เป็นอันว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้โค้ดได้เรียบร้อยแล้วค่ะ การพากย์บาสภาษาไทยค่ะจะมีทุกๆวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะคะ ตารางแล้วก็โค้ดตูนจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆเลยค่ะ หากใส่โค้ดแล้วมีจอดำแบบนี้ขึ้นไม่ต้องตกใจนะคะ เพื่อนๆกด F5 ค่ะ ถ้าหากยังเป็นจอดำอีกค่อยๆ กด F5 ไปเรื่อยๆเพื่อ refresh นะคะ บางทีในช่วงเวลานั้นอาจจะมีคนใช้โค้ดเยอะค่ะ traffic เลยจะแน่นนิดนึง เพื่อนๆกด F5 ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อ refresh หน้าจอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนอามิตูกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ NBA App ในประเทศไทยเลยนะคะ รวมชมพวกเราทั้งสองคนเนี่ยให้เสียงบรรยายไทยค่ะ ในเกม NBA สดใน NBA League Pass ในวันพรุ่งนี้เพื่อนๆ ห้ามพลาดเด็ดขาด 10 โมงเช้าเป็นเกมของ Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือน San Antonio Spurs เช่นเคย NBA ใจดีแจกโค้ดฟรีแล้วก็ยังแจกโค้ดฟรีอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ทุกๆอาทิตย์ค่ะ เกมจะมีวันอังคารแล้วก็วันเสาร์เพื่อนๆคว้าโค้ดฟรีแล้วก็วิธีการใช้โค้ดนะคะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ นอกจากจะชมเกมแล้วไปให้กำลังใจพวกเราทั้งคู่เยอะๆ แสดงให้ NBA เห็นเลยค่ะ ว่าพลังแฟนบาสชาวไทยเนี่ยมีมากแค่ไหน
สำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับมีทั้งหมด 7 คู่ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรา 2 คนจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง คู่ที่ไม่ได้ทำนะครับจะไปสรุปผลการแข่งขันให้ในเพจ รวมถึงผู้เล่นที่เด่นๆเนี่ยในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆนะครับสำหรับกำลังใจที่มีให้พวกเราแล้วก็ทีมงานมาโดยตลอด ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้พวกเรานะครับมุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกัน เรามาเข้าสู่เกมในวันนี้กันเลยดีกว่าครับเป็นคู่ไหนไปไม่ได้นั่นคือ Golden State Warriors เดินทางไปเยือน Sacramento Kings ครับ
สำหรับวันนี้เป็นการเจอกันครั้งที่ 3 จาก 4 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ 2 ครั้งแรกเป็น Golden State Warriors ที่คว้าชัยชนะไปได้แต่ก็เหนื่อยเลยค่ะ เริ่มเกมมาวันนี้ค่ะ Warriors มี ball movement ที่ดีกว่าทำให้ยิง 3 คะแนนเป็นชุดได้ความร้อนแรงของ Andrew Wiggins ร่วมกับ Klay Thompson รวมไปถึง Stephen Curry ที่โชว์การหาโอกาสค่ะทำแต้มภายในพร้อมกับสร้างจังหวะทำแต้มของตัวเอง ในขณะที่ Sacramento Kings พวกเขาได้วงในจากโดเมนทัส ซาโบนิสวงนอกพวกเขาได้จาก De'Aaron Fox Kevin Huerter แล้วก็ rookie อย่างคีแกนเมอร์รี่แต่วันนี้ Warriors มาดีจริงๆนะคะ ทั้งทัพหลักแล้วก็ทัพสำรองค่ะที่นำโดยจอร์แดนพูลทำให้ Warriors เนี่ยนำห่างกว่า 2 หลักแต่หัววัน พอเข้าสู่ quarter ที่ 2 ค่ะ Sacramento Kings พวกเขาเร่งเครื่องได้วงนอกเป็นชุดเลยค่ะ รวมไปถึงวงในก็มาอย่างต่อเนื่อง เกมรับบีบให้ทาง Golden State Warriors ยิงพลาดแล้วก็ turnover เยอะเบรกการทำแต้มของ Curry ซะสนิทเลยค่ะ จากที่ตามอยู่กว่า 15 แต้มจบครึ่งแรกกลับกลายเป็น Kings ค่ะกลับขึ้นมานำ2แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังทั้ง 2 ทีมใส่กันทันที 3 คะแนนของ Curry แล้วก็เครเริ่มมาแต่ Kings ไม่มีกลัวยังคงรับมือแล้วก็ตอบโต้ได้เป็นอย่างดี rookie ทีเด็ดของทีมคีแกนเมอร์รี่วันนี้ยิง 3 คะแนนดีค่ะ ช่วยทีมได้เยอะมากๆ Kings ยังคงครองการนำพอเข้าสู่ quarter สุดท้าย Golden State Warriors พยายามไล่บี้สุดใจทั้งแอนดรูว์วิกกินส์และก็ Stephen Curry run ชุดใหญ่ 13-2 สามารถกลับมานำแต่ดีแอรอน fox บอกไม่ยอมค่ะ กดไปถึง 11 แต้มในช่วง quarter ที่ 4 พร้อมกับรวบรวมพลพรรคของ Kings พยายามป้องกันการทำแต้มของ Curry ใครจะยิงลงไม่เป็นไรแต่ Curry ห้ามยิงลง และพวกเขาก็ทำได้สำเร็จคว้าชัยชนะไปได้ในวันนี้ค่ะและผลงานของผู้เล่นในทีม Golden State Warriors ได้ Stephen Curry 27 แต้ม 6 rebound 4 assist ยิง 3 คะแนนไป 3 ลูก Andrew Wiggins 26 แต้ม 4 rebound 2 assist ช่วง quarter 4เนี่ยยิงพลาดค่อนข้างเยอะเลยค่ะ Sacramento Kings ได้ Domantas Sabonis 26 แต้ม 22 rebound 8 assist สุดๆ เลยค่ะวันนี้ De'Aaron Fox 22 แต้ม 4 rebound 8 assist quarter สุดท้ายเนี่ยพระเอกเลยไม่ยอมให้ทีมแพ้เด็ดขาด จบเกม Sacramento Kings ที่ตามอยู่กว่า 15 แต้มต้นเกมกลับมาเอาชนะ Golden State Warriors ไปได้ 122-115 ตามซีรีส์ฤดูกาลปกติเป็น 1-2
สำหรับ Golden State Warriors ในเกมวันนี้เนี่ยพวกเขาถือว่าตั้งใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยในฐานะทีมเยือนยังไม่ชนะใครเลยจนถึงตอนนี้ของฤดูกาลแพ้มา 6 เกมรวด วันนี้ทั้งทีมเนี่ยมุ่งมั่นเหลือเกิน และพอเปิดเกมมาเนี่ยก็ถือว่าพวกเขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงจากแอนดรูว์วิกกินส์จากการยิงของเคลย์ทอมสันรวมไปถึงการลุยวงในของ Stephen Curry แป๊บเดียวเนี่ยพวกเขานำห่างถึง 2 หลัก แต่พอ Stephen Curry ออกไปพักเป็นหน้าที่ของทัพสำรอง ตอนแรกๆเนี่ยก็ถือว่าจอร์แดนพูลกับโจนาธานคูมิงกาเนี่ยทำได้ดีนะครับแต่พอเข้าสู่ quarter ที่ 2 การเล่นเกมบุกของ Golden State Warriors เริ่มเป๋เข้าสู่ปัญหาเดิมๆแน่คือการ turnover เนี่ยนะครับทั้ง Sacramento Kings พยายามบีบไม่ให้ Stephen Curry เนี่ยมีบอลอยู่กับตัวได้มากที่สุด และพวกเขาก็ทำได้ดี ในช่วง quarter ที่2 Stephen Curry ไม่มีสักแต้มเลยนะครับ เราจึงเห็นการยิงพยายามยิงฝืนๆของเคลย์ทอมสันหลายต่อหลายจังหวะที่เขาพลาดไปเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าทีมตรงข้ามเนี่ยป้องกันเขาแน่นแต่เขาก็ยังพยายามยิง มันก็เลยทำให้การยิงของเขาเนี่ยพลาดไปหลายต่อหลายครั้ง ช่วง quarter ที่2 Golden State Warriors เนี่ย turnover ไปถึง 7 ครั้งเลยนะครับจนกระทั่งเข้าสู่ช่วง quarter ที่ 3 การยิง 3 คะแนนของ Stephen Curry เริ่มมา เขายิงลงไปทั้งหมดในเกมวันนี้นะครับ3ลูก แล้วก็ทำให้การยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 1 ลูกของ Stephen Curry เนี่ยยืดต่อไปนะครับเป็นเกมที่ 201 เป็นที่เรียบร้อย นี่ถือว่าเป็นสถิติในการยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 1 ลูกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA เริ่มนับตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมปี 2018 และก็ยังคงนับต่อไปเรื่อยๆนะครับการยิง 3 คะแนนลงแค่ลูกเดียวในเกมเนี่ยถือว่าง่ายเหลือเกินสำหรับ Stephen Curry ณเวลานี้ ตามปกติแล้วเนี่ยนะครับช่วง quarter ที่3เนี่ยมักจะเป็น quarter ของ Golden State Warrior แต่ในช่วงหลังๆมานี้โดยเฉพาะในฐานะทีมเยือนช่วง quarter ที่3เนี่ยไม่ใช่ quarter ของ Golden State Warrior แบบเบ็ดเสร็จอีกต่อไป ในเกมวันนี้ก็เป็นรอง Sacramento Kings นะครับเราเห็นการทำแต้มของ Sacramento Kings เป็นชุดๆเลยนะครับพวกเขาหนีห่างไปถึง 2 หลัก แม้เคลย์ทอมสันกับจอร์แดนพูลจะพยายามทำแต้มเสริมให้กับ Stephen Curry นะครับแต่เขาทั้งสองคนเนี่ยใช้โอกาสในการยิงเปลืองไปหน่อย หลักๆ แล้วก็ยังคงเป็น Stephen Curry กับแอนดรูว์วิกกินส์ที่ตอนนี้ถือว่าเป็นนักกีฬาที่คอยทำแต้มให้กับทีมอย่างสม่ำเสมอที่สุด ไปไปมาๆแอนดรูว์วิกกินส์กลายเป็น option 2นะครับในการทำแต้มเคลย์ทอมสันตอนนี้เนี่ยยังคงติดๆขัดๆแม้ว่าในเกมวันนี้จะดีขึ้นก็ตาม พอเข้าสู่ในช่วง quarter ที่4เนี่ยนะครับตัวของไมค์บราวน์เนี่ยเขารู้ดีเลยว่า Stephen Curry กับแอนดรูว์วิกกินเนี่ยคือ 2 คนที่ทำแต้มหลักณเวลานี้ เขาก็เลยพยายามบีบให้ทั้ง 2 คนนี้เล่นยาก พยายามให้ 2 คนนี้เนี่ยถ่ายบอลไปให้คนอื่นเล่น แล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับพอ 2 คนนี้ทำแต้มไม่ได้ปุ๊บเนี่ยการเล่นเกมบุกของ Golden State Warrior ก็ชะงักไปอย่างเห็นได้ชัดเลย จริง ๆ แล้วในภาพรวมทั้งหมดในเกมวันนี้เนี่ยหลายต่อหลายอย่างของทั้ง 2 ทีมเนี่ยสูสีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound การยิง 3 คะแนนการยิงลูกโทษ การเล่น fast break หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะมีจุดแตกต่างอยู่นิดนึงนั่นก็คือแต้มจากการ turnover Golden State Warrior เนี่ยเป็นรอง Sacramento Kings เกือบ 10 แต้ม ในจุดนี้พอเกมบี้บี้เกมบีบๆแต้มจากการ turnover เนี่ยถือว่ามีผลมหาศาลมากๆเลยนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันนะครับสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชของ Golden State Warrior เนี่ยก็เอ่ยปากชมไมค์บราวน์อดีตผู้ช่วยโค้ชของเขาในช่วง 6 ฤดูกาลหลังสุด ที่มารับหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชให้กับ Sacramento Kings ในปัจจุบัน ว่าทำหน้าที่ทำผลงานของตัวเองได้เป็นอย่างดี การเล่นเกมรับในภาพรวมของ Sacramento Kings ดีขึ้นเยอะ ทีมของ Golden State Warrior เนี่ยเล่นใส่ยากมากๆเลย ประกอบกับใช้งานโดเมนทัสซาโบนิสได้เป็นอย่างดี พอโดเมนทัสซาโบนิสใช้งานได้ลงตัวแบบนี้นะครับก็เลยยิ่งทำให้การเล่นเกมบุกของ Sacramento Kings เนี่ยร้ายกาจและก็น่ากลัวมากขึ้นเยอะเลย ในส่วนของ Warrior เองเนี่ยสตีฟเคอร์เขาก็บอกนะครับว่าปัญหาของทีมในวันนี้เนี่ยหลักๆก็คือการ turnover ในช่วง quarter ที่ 2 แล้วก็ในช่วง quarter ที่ 3 ที่เป๋นะครับมีการเล่นเกมบุกที่พังการเล่นเกมรับที่ไม่ดี ก็เลยทำให้สร้างความเสียหายให้กับ Golden State Warrior ในช่วง quarter ที่ 4 แม้จะพยายามไล่แบบสุดใจ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะกลับมาได้ครับในส่วนของดอนเต้ดิวิเชนโซในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ Milwaukee Bucks เทรดตัวของเขามาอยู่กับ Sacramento Kings แล้วก็เล่นให้กับ Kings ได้ 25 เกม พอจบฤดูกาลปุ๊บก็ไปตกลงสัญญาอยู่กับ Golden State Warriors ในปัจจุบัน กลับมาวันนี้เนี่ยยังมีจำนวนนาทีในการลงสนามค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่าตัวของเขาเพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซ้าย ทางทีมต้องค่อยๆเพิ่มจำนวนนาทีไปครับเป็นการเฝ้าระวังอีกแบบหนึ่ง การพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยทำให้ Golden State Warriors ออกตัวฤดูกาลแพ้นอกบ้านนะครับ 7 เกมติดต่อกันชนะ 0 แพ้ 7 นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของพวกเขาตั้งแต่ปีฤดูกาล 1989-1990 ในครั้งนั้นเนี่ยแพ้เกมนอกบ้านติดต่อกันถึง 9 เกมนะครับเชื่อเหลือเกินว่าพอฟังแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแฟนๆ Golden State Warriors บอกไม่ต้องซ้ำรอยเดิมนะไม่อยากจะได้สถิติแบบนั้น พวกเขาต้องการชนะเกมนอกบ้านครับและมากไปกว่านั้น นี่ถือว่าเป็นทีมที่ป้องกันตำแหน่งแชมป์นะครับเพราะว่าเพิ่งคว้าแชมป์มาได้ และออกตัวฤดูกาล0-7 แบบนี้ในฐานะทีมเยือน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับสำหรับทีมที่ทำหน้าที่ป้องกันแชมป์แบบนี้ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางสตีฟเคอร์และก็ทางฝ่ายบริหารพยายามจะปรับแก้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แต่เพื่อนๆลองดูนะครับในการเล่นเกมบุกภาพรวมตอนนี้เนี่ย Golden State Warriors ถือว่าเป็นทีมอันดับที่ 14 อันดับที่ 14 นี่คือกลางๆเท่านั้นเองนะครับและลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดตอนนี้ไม่มี Stephen Curry เนี่ยการเล่นเกมบุกของ Golden State Warriors จะแย่ขนาดไหน ในส่วนของการเล่นเกมรับในภาพรวมตอนนี้เนี่ยโอ้โหดิ่งลงท้ายตารางเลยนะครับอยู่ในอันดับที่ 27 ของลีกลีกเนี่ยมี 30 ทีม การเล่นเกมรับของพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 27 แบบนี้เหนื่อยแน่นอนครับที่น่าสังเกตนิดหนึ่งนั่นคือเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับที่เจมส์ไวส์แมนไม่มีโอกาสลงสนามทำเกมกันแม้แต่วินาทีเดียว เช่นเดียวกับโมเสสมูดี้เกมวันนี้เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน ในจุดนี้สตีฟเคอร์เนี่ยได้มีการพูดคุยก่อนหน้านี้นะครับว่าทั้ง 2 คนนี้เนี่ยจะต้องมีการปรับแก้มีการปรับจูนนิดนึงโดยเฉพาะการ turnover และก็การป้องกันโดยที่ไม่ต้องเสียฟาวล์เยอะขนาดนั้น ถ้าเกิด 2 คนนี้ทำได้เนี่ยซึ่งตัวของเขาก็คาดว่า 2 คนนี้จะต้องพัฒนาทำได้ ก็จะมีโอกาสกลับลงสนามทำการแข่งขันค่อนข้างแน่สำหรับเกมหน้าเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดนะครับพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ San Antonio Spurs พรุ่งนี้ 10 โมงและก็เป็นเกมที่พวกเรา 2 คนเนี่ยทำการพากย์ไทยนะครับใน NBA App อยากจะให้เพื่อนๆมาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจไปด้วยกันนะครับและที่สำคัญ Stephen Curry ได้ออกมาบอกหลังเกมแล้วนะครับว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาลงแน่นอนต่อให้เป็นเกมการแข่งขันแบบ 2 วันติดก็ตาม ดังนั้นสนุกแน่นอนครับหันไปดูในส่วนของ Sacramento Kings กันบ้างนะครับในเกมวันนี้พวกเขาเปิดตัวชุด City Edition ชุดใหม่มาในธีมสีหลักสีเทาเลยนะครับทางทีมตั้งใจจะออกชุดนี้เป็นการฉลองครบรอบ 10 ปี ที่พวกเขาต่อสู้รักษาทีมให้อยู่กับเมือง Sacramento ต่อไป หลังจากที่มีกระแสก่อนหน้านี้หนาหูเลยนะครับว่าทางเมือง Sacramento เนี่ยอาจจะเสียทีม NBA ไป ทุกคนในเมืองเนี่ยทราบดีนะครับถ้าเกิดหลุดไปปุ๊บเนี่ยคล้ายๆกับเมือง Seattle ที่เสีย Seattle Supersonics ไปตั้งแต่ปี 2008 จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีทีมกีฬา NBA เลยนะครับก็เลยทำให้ชาวเมืองทุกคนเนี่ยรวมพลังกันต่อสู้นะครับรักษาทีม Sacramento Kings เอาไว้ให้จงได้ แม้ว่าผลงานในภาพรวมที่ผ่านมาจะไม่ดีก็ตาม สังเกตดีๆกลางอกเนี่ยจะใช้คำว่า Sacramento นะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเขาใช้คำคำนี้ตั้งแต่ปี 2016 บริเวณด้านข้างลำตัวที่มีเส้นสีเนี่ยนะครับจะมีคำว่า Sacramento Proud แฝงอยู่ด้วยเป็นความภูมิใจของ Sacramento เนี่ยแหละครับสำหรับ Sacramento Kings เรียกว่ายาวตลอดตั้งแต่เสื้อยันมาถึงกางเกงเลยนะครับและที่น่าสนใจนะครับนั่นคือ quote คำพูดบริเวณเหนือป้ายแท็กเสื้อด้านล่าง เป็นคำพูดของเดวิดสเติร์นนะครับอดีต commissioner ของ NBA ที่เขียนเอาไว้ว่า "We are going to keep this team in Sacramento" นะครับเป็นการเก็บรักษาทีมไว้ที่เมืองเมืองนี้ให้จงได้ แม้ว่าจะออกมาดูเป็นชุดที่เรียบๆนะครับแต่ก็แฝงไปด้วยความหมายและก็มีค่ากับชาวเมืองมีค่ากับทีมเหลือเกินสำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า Sacramento Kings เองเนี่ยพวกเขาก็มุ่งมั่นเช่นเดียวกัน หลังจากที่เพิ่งชนะมา 2 เกมติดนะครับชนะ Cleveland Cavaliers แล้วก็ชนะ LA Lakers แต่พวกเขาในภาพรวมเนี่ยแพ้ Golden State Warriors มา 2 เกมติดเช่นเดียวกัน ดังนั้นในเกมวันนี้เนี่ยก็ตั้งใจที่จะเอาคืนบ้างจากจะเอาชนะเหลือเกิน เพราะว่าก่อนหน้านี้เกมสุดท้ายที่เจอกันเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่ได้ Stephen Curry ยิง 47 แต้ม และกรรมการเนี่ยไม่ยอมเป่าฟาวล์ให้กับเควินเฮอร์เตอร์นะครับทั้งที่ last 2 minute report ออกมาบอกว่าเป็นการผิดพลาดของกรรมการ วันนี้ก็เลยตั้งใจเหลือเกิน ซึ่งแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะเปิดเกมไม่ดีนะครับพวกเขาเป็นฝ่ายตาม 2 หลักตั้งแต่หัววัน แต่ก็ค่อยๆ สู้แล้วก็สามารถกลับมาได้นำโดยโดมันทัสซาโบนิสเนี่ยนะครับลูกชายของอดีตตำนานคนหนึ่งของ NBA ตำนานคนหนึ่งของวงการบาสโลกเลยนะครับนั่นคืออัลวิดัสซาโบนิสนี่ถือว่าเป็น Hall of Fame อีกคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้มวงในนะครับทั้งคาวอนลูนี่โจนาธานคูมิงกาหรือจะเป็นแอนโทนีแลมเนี่ยยิ่งง่ายเลย เขาก็เก็บแต้มต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวเก็บลูกพลาดจากเพื่อนบ้างก็ฮุกก็ตีแป้นง่ายๆ ยิงระยะกลางก็ทำได้ ยิง 3 คะแนนวันนี้โดเมนทัสซาโบนิสก็ทำได้ ยังประหลาดใจอยู่เช่นเดียวกันนะครับตอนแรกเนี่ยยังคิดว่าเขาน่าจะเข็นเอาเจมส์ไวส์แมนเนี่ยลองมาชนลองมาสู้ซะหน่อยทำให้เกมของโดเมนทัสซาโบนิสยากขึ้น แต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้น นอกจากการทำแต้มที่ดีแล้วนะครับวันนี้เนี่ยยังจัดไปอีกถึง 22 rebound การ rebound เนี่ยถือว่ามีค่ามากๆนะครับช่วยทั้งเกมรับและช่วยทั้งเกมรุกการ assist ก็มีอีก 8 เบ็ดเสร็จเจ้าตัวกดไปถึง 26 แต้ม 22 rebound กับ 8 assist จากการลงสนามเพียง 34 นาที 12 วินาที ก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของ Sacramento Kings นะครับที่มีเกมระดับอย่างน้อย 25 แต้ม 20 rebound กับ 5 assist จากการลงสนามไม่ถึง 35 นาที ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับ ยอดเยี่ยมเหลือเกิน ที่น่าประทับใจยังคงเป็น rookie ทีเด็ดของพวกเขานะครับ draft อันดับ 4 คีแกนเมอร์รีวันนี้เนี่ยช่วยทำแต้มช่วยป้องกันวงนอกช่วยยิง 3 คะแนนลงไปอีก 5 ลูก เบ็ดเสร็จวันนี้ก็ทำระดับอย่างน้อย 20 แต้มเช่นเดียวกัน ก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลายเป็น rookie คนที่ 2 นะครับในรอบ 5 ฤดูกาลหลังสุดต่อจากไทริสแฮร์รี่เบอร์ตันที่เทรดไปอยู่กับอินเดียนาเพเซอร์สเป็นที่เรียบร้อย และสามารถทำเกมระดับอย่างน้อย 20 แต้ม พร้อมกับการยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อยอีก 5 ลูก นี่ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเป็นตัวอนาคตอีกหนึ่งคนเลยนะครับขึ้นมายืนตัวจริงเสริมงานให้กับรุ่นพี่ในทีมได้แบบสบายๆ ตามด้วยดีแอรอน fox นะครับที่ในช่วงต้นอาชีพของตัวเขาเนี่ยหลายต่อหลายทีมตรงข้ามเวลาเล่นเกมรับเนี่ยพยายามเน้นการป้องกันการข้ามมากกว่าการยิง เนื่องจากการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนนของดีแอรอน fox เนี่ยยังไม่ค่อยร้ายกาจแต่ในช่วงฤดูกาลนี้เนี่ยเราเห็นการพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยระยะกลางก็ทำได้ 3 คะแนนก็โอเคมากขึ้นเยอะเลย มันก็เลยยิ่งทำให้ตัวของเขาเนี่ยป้องกันยากขึ้น ในช่วง quarter ที่4เนี่ยเหมือนเป็นพระเอกเลยนะครับกดคนเดียวถึง 11 แต้มจาก 22 แต้มที่ตัวเองทำได้ในวันนี้ ไม่ยอมให้ Golden State Warrior ไม่ยอมให้ Stephen Curry เนี่ย comeback กลับมาเอาชนะได้อีกแล้วนะครับชัยชนะในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะเกมที่ 3 ติดต่อกันนะครับในช่วง 8 เกมหลังสุดชนะไปถึง 6 หลังจากที่ออกตัวฤดูกาลชนะ 0 แพ้ 4 ตอนนี้หลายต่อหลายอย่างในทีมของ Sacramento Kings เนี่ยลงตัวมากขึ้นเยอะเลย สมแล้วล่ะครับที่สตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชของ Golden State Warrior เนี่ยเขาเอ่ยปากชมไมค์บราวน์ตั้งแต่ที่ไมค์บราวน์เข้ามาปุ๊บเนี่ยการเล่นเกมรับก็ดีขึ้น การเล่นเกมบุกก็ไหลลื่นมากขึ้น มาลีกมังแฮร์ริสันบาร์รวมไปถึงหลายต่อหลายคนเนี่ยเข้าที่แล้วก็ลงตัว มีการใช้งานนักกีฬาดึงศักยภาพของนักกีฬาออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยเป้าหมายหลักของพวกเขามีอยู่อย่างเดียวนั่นคือการเดินหน้าเข้าสู่เพลย์ออฟให้จงได้ เพราะว่า Kings เนี่ยพลาดการเข้าสู่เพลย์ออฟถึง 16 ฤดูกาลติดมากที่สุดของ NBA ในตอนนี้แล้วล่ะครับ รวมเกมวันนี้สถิติของพวกเขาก็คือชนะ 6 แพ้ 6 ขึ้นมาอยู่ในอันดับ 9 ของฝั่งตะวันตกเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเกิดผลงานยังคงเป็นแบบนี้ต่อเนื่องจนจบฤดูกาลเชื่อเหลือเกินว่าพวกเขามีลุ้นเข้าสู่เพลย์ออฟเช่นเดียวกันครับสำหรับเกมหน้าพวกเขาจะได้พัก 1 วันนะครับก่อนที่จะรอรับการมาเยือนของ Brooklyn Nets เป็นเช้าวันพุธ 10 โมงมาดูกันซิว่าทาง Sacramento Kings จะสามารถชนะเกมที่ 4 ติดต่อกันได้หรือเปล่าห้ามพลาดครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Minnesota Timberwolves โหดขย้ำ Cleveland Cavaliers คาบ้านเดแอนเจโล รัสเซลกด 30 แต้มรวมกับเจ้าแคทคาวแอนโทนีทาวอีก 29 แต้ม เอาชนะไปได้ 129-124 OKC Thunder ได้เกมระดับสุดยอดของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์จัดไป 37 แต้ม เอาชนะนิวยอร์กนิกส์ไปได้ 145-135 คริสแตปบอซิงเกสนำทัพวอชิงตันวิซาร์ดป้องกันเกมในบ้านเอาชนะเมมฟิสกิสลีที่ไม่มีจามอแรนไปได้ 102-92 โจเอล เอมบิดฟอร์มปีศาจกดไป 59 แต้ม 11 rebound 8 แอสซิสต์แถมอีก 7 บล็อก ไม่เคยเห็นการเล่นที่ครบเครื่องและโดดเด่น โหดร้ายกับทีมตรงข้ามขนาดนี้เลยในประวัติศาสตร์ พาฟิลาเดลเฟีย 76er เอาชนะยูทาห์แจ๊สไปได้ 105-98 ไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ร้อนแรงเหลือเกินกด 31 แต้มมากที่สุดของตัวเองในฤดูกาลนี้ 3 คะแนนจัดไปถึง 6 ลูก พาเดนเวอร์นักเก็ตเอาชนะเกมที่ 5 ใน 6 เกมหลังสุด และวันนี้ก็ชนะชิคาโกบูลส์ไปได้ 126-103 LA Lakers เอาชนะบรุกลินเนส 116-103 แอนโทนีเดวิสระเบิดฟอร์มจัดหนัก 37 แต้ม 18 rebound field goal 60%แบกทีมขึ้นบ่าสร้างผลงานประทับใจแฟนๆ พาทีม lakers คว้าชัยชนะในบ้านไปได้อย่างยอดเยี่ยมโดยที่ไม่มีเลบรอนเจมส์และสำหรับวันพรุ่งนี้เพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ ชมเกม NBA ภาคไทยค่ะ 10 โมงเช้า Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือนของ San Antonio Spurs คว้าโค้ดฟรีไว้นะคะ แล้วก็วิธีการเข้ารับชมค่ะ เตรียมพร้อมวันพรุ่งนี้ 10 โมงเราเจอกันค่ะ นอกจากจะดูเกมแล้วไปเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ และสำหรับเกมวันนี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง Sacramento Kings กับ Golden State Warriors เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรคะ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นเกมติดต่อกันเลยนะคะสำหรับ Golden State Warriors คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ GD ของพวกเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันนะ